ก็ลาดกระบังไง ขุดถังแล้วมันไม่มี
เออ
ระวังข้ามสารยา พี่โทรมาพี่เขาคุยกันตั้งนานแล้ว
อ๋อนี่ต้นในใช่ไหมเอาด้านท้ายเข้า
จะเหลือให้
ตรงไหน
ไอ้ลูกเดิน
ลองดูลองดู
เหลือเดินไปปิดน้ำไปเลย
ดูการขยมเข็ม โอ้โหแล้วแบกแบบ
เคเซนโทเคเซนโทก็ชัยสิทธิ์ไง
แบกแบบแทบกลางเสาเลยอะ
พรุ่งนี้ถังชัยสิทธิ์ลาดกระบัง
ตรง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 เดี๋ยวนะ
อ้าว เองไม่รู้จักชื่อเขาเหรอ
เดี๋ยวเลย
โอ้ยแบกแบบ
เนี่ยถ้า 6 เมตรอะนะกินขึ้นรั้วหน่อยนึง
เกื
เขานัดเขาไว้พรุ่งนี้
อบกลางเสา
มีแล้ว แต่พรุ่งนี้ถ้ามีตัวเล็กมาก็ได้อยู่เพราะว่า
เทคนิคเทคนิค
พรุ่งนี้วันนี้ไอ้วิทย์กับไอ้ตาลมา
ปั๊บโอ้โห
เพราะว่าปุ๋ยกับไอ้หนูไปรับแล้วน่ะ
มิด
ง่ายมากเลย
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
จะให้เนม
จ้ะ
ง่ายมากเลยน้อยกว่า6 ต้น
แล้วไอ้หนึ่งมึงเข้าลึกเท่าไหร่หนึ่ง
เออมันแบกแทบจะครึ่งต้นเลยเหรอเออ
ตาให้มันก่อน
ไม่หนัก
หมุนไปหนึ่งหมุนไป
นี่เท่า
สุดยอด
นี่นำหน้าน็อตไปกดใส่รู
แบกเกือบครึ่งต้น
ผมบอกให้กดค่อยกดเลย เดินตรงมา
มือใหม่ต้องเป็นคนประคองใช่ไหม
ไป
ลงรูนะไม่ต้องเอาลงไปด้วยนะ
เดี๋ยวนะ
กดให้ลงรูอ่ะ
กดเลย
อ๋อไม่ต้องเอาอะไรค้ำเลยใช่ไหม
ตัวนี้
มึงกดหน้าดิมึงจะไปกดใต้นั้นดิ
นี่
เอาของน็อตเนี่ยสองต้น
ง่ายดาย มืออาชีพครับง่ายดาย
แรง
มึงอย่าไปโหดอย่างนั้นดิจับปลายเข็ม
กดมือ
เนี่ยมานี่เดี๋ยวกูจะบอก